สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะ ตอนนี้อยู่ที่ Girona นะ ประเทศ Spain นะ ก็ว่าตั้งใจว่าจะออกไป City Run นะ แต่ว่าอุณหภูมิ ห้า องศานะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้ว ขึ้นประมาณ หกโมงสี่สิบ นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะ พอดีเดินทางมาเมื่อวานนะ แต่พอดีกระเป๋าไม่มาด้วยนะ กระเป๋าตกเครื่องนะ ตกที่ดูไบตอน transit นะครับ พอดีเครื่อง delay หนึ่งชั่วโมงเนาะ ผมก็เลยไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลยวันนี้มาแบบนี้ครับ เสื้อวอร์มแบบบางๆอาดิดาสครับ ใกล้จะบางแสนละเดี๋ยวผมกลับไปมีเวลาไม่กี่วันก็บางแสนละ ต้องไปล่าลิงบางแสนนะครับ ก็พักที่ Hotel Carmeni นะครับ รู้สึกว่าวอร์มไม่ออกเลยอะ <laughs> หนาวมาก ตอนนี้ ห้า องศานะครับ แต่เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นก็คงจะดีขึ้นสัก สามสี่ องศาเนาะ เดี๋ยวเราวอร์มก่อนไหม เดี๋ยววอร์มเบาๆ แล้วเดี๋ยวออกไปจ็อกกิ้งชมเมือง เอาวอร์มให้แค่รู้ว่าวอร์มนะ <laughs> เย็นมาก แต่ก็เมืองไทยก็ร้อนมากเนาะ พอมาเจอเย็นมากๆก็หนาวนะครับ เขียวแวว เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปที่หนึ่งก่อนเนาะ เป็น Girona Cathedral นะครับ เป็นสถานที่ที่สวยมากนะ แล้วก็เป็นฉากหนึ่งใน เอ่อ Game of Thrones ด้วยนะครับ เพื่อนๆรู้จัก Game of Thrones ป่ะ เพื่อนๆรู้จักใช่ป่ะ แต่ผมจะไม่ได้ดู Game of Thrones นะ หนาวมาก เมืองไม่มีใครเลย มีแต่เรา นี่ มีดอกไม้ด้วย ชมสวน สนามสนามเด็กเล่นนะครับ วันนี้มากับ Mizuno Rebellion Pro สะพานที่สวยครับ ตรงนี้มีวิวเนี่ยครับ Girona Cathedral ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า เมื่อสักครู่หกโมงครึ่งที่ Cathedral มีตีระฆังด้วยนะครับ หนาวมากเลยอ่ะ เคยวิ่งแต่สี่สิบนะ สามสิบกว่านะ มาวิ่งห้าองศาล่ะ ไม่มีเสื้อกันลมเนาะ เมื่อวานมากินร้านพิซซ่าแถวๆเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อ เมื่อวานมากินพิซซ่าร้านนี้อร่อยมากเลย มาที่นี่ก็ต้องกินพาสต้า กินพิซซ่านะฮะ แล้วก็ออกมาวิ่งด้วยนะ เดี๋ยวอ้วน วิ่งพี่เดี๋ยวกลับไปแข่งไม่ได้ เกือบวิ่งเลย ตรงนี้ก็มีสถานที่ถ่ายรูปอยู่ที่หนึ่งนะฮะ ตรงนี้ เป็นความแตกต่างนะนี่สะพานแดง เมืองไทยมีสะพานเขียวนี่มีสะพานแดง ฟู นี่แล้วก็เป็นโบสถ์ เป็น cathedral นะ อ๋อ ไปมุมไหนก่อนดี ข้ามมาแล้วข้ามไปเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวเราไปวิ่งรูทนู้นดู ก็เป็นสถานที่ที่สวยอันนี้มันแตกต่างนี่นะครับเป็นเมืองเก่าเนาะเราอยู่ในย่านเมืองเก่าเนาะเสร็จปุ๊บก็มาตัดด้วยสถาปัตยกรรมแบบแดงๆเป็นแบบเหล็กสมัยใหม่นะครับ วิวฝั่งนี้นี่วิวฝั่งนี้ โลแรกผ่านไปแล้วครับ ตอนแรกอ่ะ ผมก็อ่านรายละเอียดของเมือง Girona มานะครับแต่จริงๆเป็นครั้งแรกกับ Girona นะผมอ่ะ แต่ว่า ก็อยากจะ แบบว่าวิ่งไป city run ไปแล้วก็ให้เหตุผลของเมืองไปด้วยนะครับว่าเมือง ถูกสร้างมายังไงอะไรเงี้ยแต่ผมลืมครับหนาวมาก จะพูดทำไมเนาะ โอ้ตรงนี้สวยมากจริงๆบางกล้องจะเก็บรายละเอียดได้อย่างที่ผมอยากให้เห็นหรือเปล่านะ ดูนะ โห ปึ๊บ นี่เป็นโบสถ์นะ โอ้โหสวยมากเลยอะคุณ เดี๋ยวเราเขามี park อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราไปวิ่งที่ park กันดีกว่า ว้าว Girona Cathedral นะครับ ว้าว สวยมาก สังเกตควันนี้เปล่าวะ นี่อันนี้สวย Girona Cathedral เดี๋ยวเราไปวิ่งรอบๆกันดู City Run ของแท้นะฮะอันนี้ เอาด้วย นี่เรามาวิ่งรอบเลย Girona Cathedral นี่มุมนี้สวย เราเข้าไปไม่ได้แล้วก็ มาดื้ออยู่แถวๆนี้นะฮะ นี่เราวิ่งรอบ cathedral นี้เลยนะครับ นี่ด้านหลัง เป็นเนินขึ้นนะ ตรงนู้นเหมือนจะสวย นี่ดูหินพิงกับต้นไม้ด้วย นี่สวยมากเลยครับ โอ้โห ตรงนี้ก็สวย โอ้ยิ่งวิ่งยิ่งสวย ตายแล้วเมื่อกี้จะถ่ายรูปตรงเมื่อสักครู่ก็ไม่ได้ถ่ายนะ โอ้มี homeless ด้วย เดี๋ยวก้าวเบาๆกัน วิ่งยิ่งสวยนะ สวยทุกที่เลยอ่ะ โอ้โหดูตรงนี้ดิ ใหญ่มาก ไม่ได้วิ่งแล้วตอนนี้เดินเอา โอ้โหอันนี้สวย สวยเป็นลม โอ้โห อยู่เมือง Girona นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่จริงๆก็เคยใช้ชีวิตอยู่ยุโรปนะ <laughs> นี่ฟังดูเท่ไหมเคยอยู่อังกฤษมาประมาณเกือบๆสองปีนะ แต่พูดเลยว่าตั้งแต่การรู้จักการวิ่งนะ สมมติว่ามา Spain ครั้งนี้ก็มาครั้งที่แล้วเนาะ มาครั้งที่แล้วก็แบบเออก็เดินมองชมเมืองไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ก็แบบเออก็รู้ว่ามองสวยดีบางมุมสวยดี แต่อย่างพอมาสัมผัสการวิ่งเนี่ยวิ่งออกมาโลที่สองนะครับ pace สิบมา pace สิบมาสองโลละ อย่างตื่นมาวิ่งตอนเช้าๆอย่างนี้นะ โอ้โห คือแบบเราเห็นเมืองได้ลึกซึ้งขึ้นมากเลยเนาะ สวยมากจริงๆนะ ดูสถาปัตยกรรมต่างๆนะ เราเวลาการวิ่งมันก็วิ่งไปเรื่อยๆเนาะ เราไม่ได้รีบนะครับ ก็เลยทำให้เราเห็นอะไรเยอะ เห็นเมืองเยอะเนาะ ตามตอกซอกซอยสวย สวยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย คุ้มค่ามากนะ ผมอยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่า ลองแบบตื่นมาวิ่งเนาะ ไปเมืองใหม่ๆนะ แต่สบายเชื่อว่าสายวิ่งก็ได้ทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้วิ่งเนาะ ลองมาวิ่งกันดูอะ วิ่งก็เป็นอะไรที่สนุกด้วย อย่างวันนี้ก็ ออกมาได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ ได้เห็นวิวเมืองเนาะ จริงๆนะนอนตื่นสาย ตื่นเช้าขึ้นมาอีกหนึ่งชั่วโมงได้วิ่งชมเมืองนะ คุ้มค่ามากเลยนะครับ นี่มีรถไฟด้วย ดูควันนะ ดูควันนะ ควันออกปาก หนาวมาก ไปต่อกันดีฝ่า กำลังจะพาทุกท่านไปที่สวนสาธารณะนะ ตรงนี้ก็มีปุ่มกดนะ แล้วก็จะเป็นไฟเขียวอยู่ด้านหลังอย่างนี้ โอ้ เมืองสวยมาก แต่เมืองที่นี่เป็นแบบเป็นเขาเป็นสูงเป็นมี ระดับมี layer มีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็สวย สวยไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยฮะ Girona Cathedral เนี่ยสวยจริงๆอะ แต่ไม่ได้เห็นข้างในนะ เปิดสิบโมงครับ กำลังไปที่พักเขานะครับ เช้าๆก็มีคนมาปั่นจักรยานกับวิ่งเยอะนะครับ นี่ดูสวนของเขานะ โอ้โห อลังการมาก ไม้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นเมเปิลนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเมตร Circle บี ทู สองกิโลเมตรนะครับ สวยมาก เจออะไรก็สวยนะตอนนี้ ผมที่ตื่นมามากเลยครับ วิ่งไป พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ที่เมือง Girona ตอนนี้เราวิ่งมาได้ สามจุดสามหก นะครับ หนาวใช้ได้ ยังควันออกไปอยู่นะฮะ เห็นไหม <laughs> อวดจังเลยในควันออกปากเนี่ย ก็ละ ก็คนอยู่เมืองร้อนนะ แล้วก็ต้องทำให้เขาอิจฉาความหนาวกันหน่อย ตอนนี้ร้อนมากเลยนะ ซ้อมแบบไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเลยนะ แต่ไม่ซ้อมก็ไม่ได้นะครับ เพราะบางแสนก็รออยู่นะ วันนี้ก็ถือว่า มาวิ่งเก็บเล่นๆเอาบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็มีสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ City Run Girona ก็เป็นเมืองเล็กๆทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทาง Spain นะครับ มีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน <laughs> เป็นไงครับ ด้วยความรู้จากการ City Run vlog นี้ไหม ถือว่าเป็นการเก็บวิวสวยๆมาฝากนะ แล้วก็เป็นการพูดคุยไม่เหงาเนาะ มาเที่ยวนะ ออกมาวิ่งนะ ก็เก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเปิดวิดีโอไปแล้วก็ ดูบรรยากาศควันออกปากแบบผมไปนะ <laughs> จะได้หายร้อนบ้างนะครับ คลายร้อนได้บ้าง เราพักอยู่ตรงนู้นนะครับ เราเดินมาทางจากที่พักเรามาไกลเหมือนกัน แต่ไปเที่ยวชมเมืองเรื่อยๆนะ จริงๆในโซนเมืองใหม่อ่ะ มันก็เป็นเมืองใหม่แบบนี้เนาะ เป็นบล็อกบล็อกเป็นตึกนะ เป็นที่อยู่อาศัย ข้างบนไหนเป็นที่อยู่อาศัย ข้างล่างเป็นร้านค้าเนาะ ก็ ผมมาละสายตาจากความเป็นแบบของเก่าๆไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยวนกลับมาพอเจอเมืองใหม่ๆเยอะๆก็อยากจะกลับไปตรง Cathedral ต่อนะครับ สวยมากเลยอะ ไป Cathedral ตีระฆังมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบสี่กิโลละ ตอนนี้อยากถอดแจ็คเก็ตละ ความเย็นก็ทำอะไรไม่อยู่แล้ว เริ่มร้อนแล้วฮะ แต่มาพูดถึง Mizuno Rebellion Pro สอง นะครับ อาจจะดูเป็นรองเท้าที่โคลงเคลงเนาะใครบอกไม่มั่นคงนะ แต่วันเนี้ยจริงๆอะผมใส่มาใส่เดินทางเลยอะใส่ขึ้นเครื่องใส่ทำกิจวัตรประจำวันเลยเพราะว่าข้างหลังเขานิ่มนะเขาใส่ง่ายผมชอบเหยียบส้นก็ได้ผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าเหยียบส้น เวลาทำอะไรง่ายๆก็เออเหยียบส้นแล้วเดินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ มันก็เป็นไม่ไม่ไม่ถนอมรองเท้าเรานะ <laughs> แต่ผมทำแบบนี้ก็เลยเออมันก็เป็นรองเท้าที่จะบอกไม่มั่นคงก็ไม่ใช่นะมั่นคงใช้ได้แหละแต่ว่าโอเคเราต้องทำความเคยชินกับเขาหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยสวยผมชอบความสวย <laughs> เลยหยิบเข้ามาใส่ด้วยนะครับ ไปวิ่งชมเมืองเก่าๆกันต่อดีกว่าไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ มีอะไรที่น่าสนใจแต่ผมเก็บให้ฟังอีกหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปวิ่งก่อน เงียบมากครับ ผมยังละความสวยกับตรงเมืองเก่าตรงเจียวหน้าคาทีดอลตรงนี้ไม่ได้นะครับสวยงามมาก แต่เวลาผมก็จะหมดแล้วอะ ยัง enjoy กับเมืองอยู่เลยอะ เพิ่งสี่กิโลจุดแปดเองครับ วิ่งได้น้อยเลย รู้สึกว่าชมเมืองนานไปหน่อยครับ โอ้สวยอะผมชอบมากเลยอะ จริงยังไม่อยากกลับเลยนะครับตอนนี้เจ็ดโมงสิบสามแล้วนัดกับแฟนทานข้าวไว้ที่โรงแรมเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ก็รู้สึกว่ายังชมเมืองกับความสวยงามอยู่เลยอ่ะไม่อยากกลับเลยตรงนี้มี museum ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวปิด vlog ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับเมืองจิโอนานะครับประเทศ Spain เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปอาจจะไปขึ้นเรือแล้วนะครับพอดีเดี๋ยวเที่ยงนี้ต้องขึ้นเรือตอนประมาณบ่ายโมงนะครับต้องขึ้นเรือ เอ็ม เอส ซี นะครับพอดีมาล่องเรือกับญาติๆกันเนาะนี่กรุ๊ปทัวร์ก็ก็จัดทัวร์ขึ้นมานะในกรุ๊ปมีกันอยู่ประมาณสิบท่านนะครับ ยังไม่อยากกลับมา <laughs> ประทับใจมากเลยอ่ะ ผมไม่รู้จะถ่ายให้เห็นยังไงในสายตาที่เห็นนะดูนะ ดูดิครับ ดูดิ โอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะมันมีคอนเสิร์ตด้วย ดูดิสวยมากเลยอ่ะ ก็ vlog นี้ลาไปก่อนกับความยังไม่อยากกลับโรงแรมนะเผื่อจะทิ้งเดี๋ยวเทคไปบอกแฟนว่าไม่กินข้าวนะเดี๋ยวขอเดินเที่ยวเล่นอีกหน่อยนึงแต่ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรให้แล้วเหมือนเหมือนกันหมดละ vlog นี้ก็ลาไปก่อนนะกับ City Run ที่เมืองจิโอนานะครับก็ผมชอบบรรยากาศเนาะสวยเป็นคนชอบเมืองเก่าเนาะการวิ่งก็ออกมาวิ่งก็ดีครับเมื่อก่อนมายุโรปมาบ่อยนะแต่มาแล้วก็นั่งรถผ่านอะไรเงี้ยไม่เคยชมเมืองนะแต่พอได้วิ่งจริงนะโอ้โห พอวิ่งแล้วได้เห็นรายละเอียดของเมืองแล้วชอบชอบมากปกติตอนแรกที่แฟนบอกจะมา Spain ผมไม่อยากมาเลยผมไม่ชอบ Spain เลย แต่มาครั้งนี้ผมชอบ Spain มากเลย ก็ครั้งนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย vlog นี้ บ๊ายบายครับ